ซื้อประกันไปแล้วทำไมต้องสำรองจ่าย คลิปนี้ออลลี่มีคำตอบค่ะ ก่อนไปฟัง ช่วยกดหัวใจให้ออนคนละหนึ่งดวงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออลลี่ค่ะ เวลาที่เรา admit ในโรงพยาบาลแล้วยังต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล อาจเกิดขึ้นได้หลายกรณีค่ะ กรณีแรกจะเป็นเรื่องของระยะเวลารอคอยค่ะ ซึ่งการ flag claim โดยปกติแล้วนะคะ ประกันสุขภาพที่เพิ่งอนุมัติมาใหม่ๆ จะต้องให้เกินระยะเวลารอคอย เก้าสิบ วันก่อน ถ้าเป็นโรคร้ายแรงจะใช้เวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลยค่ะ จึงจะสามารถทำการ flag claim หรือไม่ต้องสำรองจ่ายได้ค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า อ้าว แต่ฉันทำประกันสุขภาพมานานเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแล้วนะ แต่ทำไม admit รักษาตัวยังจะต้องสำรองจ่ายอีกล่ะ อันนี้จะเข้าอยู่ในกรณีที่สองค่ะ ซึ่งกรณีที่สองนะคะ มักจะเกิดขึ้นกับประกันสุขภาพ ที่ทำไปแล้วมีอายุกรมธรรม์ยังไม่เกิน สอง ปีค่ะ ซึ่งการเข้ารักษาตัวในครั้งนั้น อาจจะเป็นการรักษาตัวด้วยโรคที่บริษัทประกัน มีการสงสัยว่าเป็นมาก่อนวันทำประกันหรือเปล่า เช่น การตรวจเจอซีสต์ถุงน้ำเนื้องอกมะเร็ง ซึ่งโรคพวกนี้นะคะ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในระยะอันสั้น ซึ่งถือว่าเป็นโรคเรื้อรังนั่นเองค่ะ ดังนั้นบริษัทประกันจึงขอให้เราสำรองจ่ายค่ารักษาครั้งนั้นไปก่อนค่ะ โดยบริษัทประกันก็จะทำการตรวจสอบประวัติการรักษาย้อนหลัง เพื่อให้แน่ใจว่าโรคที่เราเข้าไปรักษาตัวในครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนทำประกันจริงไหม ซึ่งจะใช้เวลาในการตรวจสอบไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ แต่หากตรวจสอบแล้วพบว่ามันเกิดขึ้นหลังจากวันทำประกันไปแล้ว บริษัทก็จะทำการจ่ายเคลมสินไหมให้กับเราอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นทำประกันเร็วไปหนึ่งปี ดีกว่าทำช้าไปหนึ่งวันค่ะ หากคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องประกัน อย่าลืมคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ เข้ามาสอบถามออลลี่ได้ก่อนนะคะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด save กดแชร์ ให้เพื่อนดูนะคะ บ๊ายบาย